ครับวันนี้เรามาทวนแบบฝึกหัดกันต่อเนาะคาบหน้าเราจะขึ้นบทใหม่กันนะครับเขาบอกว่าเสาชิงช้าหน้าวัดสุทัศน์สูง ยี่สิบ เมตร ถ้าแกว่งชิงช้าขึ้นจนถึง เก้าสิบ องศา อัตราเร็วของชิงช้าตอนผ่านจุดต่ำสุดจะเป็นกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือให้นึกอ่ะมันเป็นเสาอย่างนี้ใช่ไหม สองต้น แล้วเขาก็จะมัดเชือก แล้วก็มันจะเป็นอย่างเงี้ยขึ้นมาเป็นที่นั่ง ใช่ไหมแล้วก็ทำการแกว่งไปอย่างนี้แกว่งไปอย่างนี้ซึ่งถ้ามองด้านข้างเนี่ย ไอแผ่นไม้ตัวเนี้ยมันก็จะเอ่อมองด้านนี้ก็พอแผ่นไม้ตัวเนี้ยมันก็จะเลื่อนแล้วมันมีเชือกอย่างนี้ใช่ไหมครับจุดสูงสุดที่มันแกว่งก็คือจุดนี้ เขาถามว่าถ้าจุดเนี้ยมีความสูงอ่ะยี่สิบเมตร ตอนที่มันมาอยู่ที่อันนี้จุดที่หนึ่งแล้วกันตอนผ่านจุดที่สองเนี่ยเขามีความเร็วเท่าไหร่ ตอนจุดที่หนึ่งมีความอะไรครับ ความสูงจุดที่สองมีความอะไร ความเร็วก็จะเปลี่ยนจาก เอ็ม จี เอช ให้กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองตัดตัด V เท่ากับ root สอง จี เอช V เท่ากับ root สองคูณสิบคูณยี่สิบ แสดงว่า V ก็เท่ากับเท่าไหร่นั่นแหละ ยี่สิบ หน่วยเป็นเมตร per sec คูณสิบแปดส่วนห้าเพื่อเปลี่ยนให้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะได้สี่คูณสิบแปดได้เจ็ดสิบสอง ต่อมาดูข้อสอง สามสิบเอ็ด ลิฟต์อันหนึ่งมีมวลตัวแปรอะไรครับ M สามารถยกของหนัก ก็ M ขึ้นไปสูง H ในเวลา
T
T โดยใช้กำลัง P เขาถามจะว่าเขาถามว่ามีการสูญเสียงานเท่าไหร่
เยอะ
สวัสดีครับ ไปไหนมาเนี่ย แล้วคนอื่นอ่ะ เร็วๆปิดประตูสิเปิดไว้ทำไม
มีคนนะ มีคน เอายี่สิบ
อ่ะมาดู อย่างแรกเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าปกติอ่ะงานที่ใช้ในการยกวัตถุขึ้นไปอ่ะ เป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็ใช้สูตร W เท่ากับ F S ทีนี้การยกวัตถุขึ้นไปเนี่ย F จะเท่ากับอะไรครับ ข้อนี้ไม่มีความเร่งเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใช้ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ มาช่วย ทำตามปกติได้เลย นะครับก็จะได้ว่า เอ็ม จี เอส หรือเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ บวกกับ แปดร้อยห้าสิบ คูณกับ สิบ คูณกับ ยี่สิบ โอ้โห สาม สอง ศูนย์ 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 แต่โจทย์ถามหน่วยกิโลจูล จึงใช้เป็น สามร้อยยี่สิบ จูล อันนี้คือ จริงๆต้องใช้เท่านี้ แต่ถ้าโจทย์เขาให้ P มา P เท่ากับ W ส่วน T W เท่ากับ พี ที ห้าสิบ ไม่ต้องเปลี่ยนกิโลนะ จะได้หน่วยเป็นกิโลมาเลย คูณเท่าไหร่ครับ แปด ได้เท่าไหร่ สี่ร้อย จูล อันนี้คือจากการ ออกแรง แสดงว่าออกแรงปุ๊บอะทำงานแค่ สามร้อยยี่สิบ แล้วที่เหลือเนี่ยคือการสูญเสีย ดังนั้นเราจึงตอบว่าศูนย์ เสียไป แปดสิบ จูล อ่ะมาดูข้อสามสิบห้า แท่งวัตถุหนัก สอง กิโลกรัม ตัวแปรอะไรครับ โอ ผิดตัว M ช้าก็ผิดแล้วไง ถลายลงมาตามรางส่วนโค้งของวงกลมรัศมีความโค้ง สองจุดห้า เมตร มันบอกอะไรโดยอ้อม H หรือความสูง เมื่อถึงส่วนล่างสุดความเร็ว แปด จงหางานในการถลาย เนื่องจากความฝืด งานเนื่องจากความฝืดคือ W F เล็ก หรืองานเนื่องจากแรงเสียดทาน หลักการคิดให้คิดอันนี้จุดที่หนึ่ง อันนี้จุดที่สอง จุดที่หนึ่งมีอะไรครับ ความ สูงก็เป็น เอ็ม จี เอช ความสูงเนี่ยถูกลบออกด้วยอะไร W F เล็ก แล้วก็จะกลายมาเป็นจุดที่สอง ซึ่งมีแต่ความเร็วก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง เพราะฉะนั้น ดับเบิลยู เอฟ เล็กก็จะเท่ากับ เอ็ม จี เอช ลบเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง สองคูณสิบคูณสองจุดห้า ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสองคูณสองคูณ หกยกกำลังสอง ตอบ สิบสี่ จูล มาดูข้อสามสิบหกนะครับ ถ้ายิงลูกกระสุนมวลสิบห้ากรัม ก็คือตัวแปรอะไรครับ ตัว M เนาะ อย่าลืมหารอะไรด้วย หนึ่งพัน เพื่อแปลงให้เป็นกิโลกรัมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า ความสูง ยิงด้วยหนังสติ๊กให้ขึ้นไปได้สูง ยี่สิบ เมตรในแนวดิ่ง ต้องใช้แรงดึงก่อนปล่อยเท่าใด ถ้าการยืดของหนังยาง หนังสติ๊กเป็นแบบสปริงและยืดออก สิบ เซน คือตัว x งานที่เกิดจากสปริงคือ W W เท่ากับอะไร W ของสปริงเนี่ย มันมีค่าว่าเท่ากับ F S แต่จำไว้นะครับ ถ้าจะเอางานมาเทียบกับพลังงานของสปริงจะต้องเป็นงานเฉลี่ย ก็เลยจะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง F S W bar เป็นงานเฉลี่ย เพราะฉะนั้นจาก W เท่ากับ E P จึงกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง F S เท่ากับ M G H อีโอบยังจำสูตรสปริงไม่ได้เลยอะ ใช่ไหม สปริงอะ W เท่ากับ เอฟ เอส อะหรือ เอฟ เอ็กซ์ นั่นแหละ เพราะเราอันนี้คือตัว x นะ แก้ดีกว่าใช้ตัว x ดีกว่าง่ายกว่า สปริง เขาถามหาแรงใช่ไหม F ก็เลยเท่ากับ สอง เอ็ม จี เอช ส่วน x สองคูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า คูณ สิบ คูณ ยี่สิบ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ใจเย็นๆนะครับพี่บอกแล้วอย่าสูบเยอะนะครับ F เลยเท่ากับ หกสิบ นะครับ ข้อนี้นะครับปล่อยหินที่มีมวลตัว M ให้ตกกระทบปลายบนของสปริงที่ตั้งไว้อยู่ในแนว ก้อนหินก็คืออย่างเงี้ย แล้วก็ปล่อยก้อนหินลงมา ต่ำกว่าก้อนหินหนึ่งเมตรคือตรงเนี้ยหนึ่งเมตร และสปริงหดอีกเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เราก็จะได้ว่าตอนแรกมีความสูงคือ เอ็ม จี เอช จับเท่ากับระยะยืดหดของสปริงหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองอันนี้พี่เคยสอนไปแล้วว่าถ้าตัว h อ่ะให้ใช้ตอนที่มันยืดหดเสร็จแล้ว ข้อนี้เคยทำแล้วใครทำผิดแสดงว่าไม่กลับไปทวน อย่าอ้างกีฬาสีนะครับสอบตกไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับซ่อมเอา h เป็นเท่าไหร่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า จับเท่ากับหนึ่งส่วนสอง k ก็คือ k x ก็คือระยะหดเท่านั้นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยกกำลังสองตัวนี้พี่คิดให้เลยนะครับ k เท่ากับ แปดพันสี่ร้อย พี่ไม่มีช้อยใช่มันจึงไม่มีใครตอบถูกถ้าไม่ทำจริงๆ ต่อมานะครับสปริงได้รับแรงเฉลี่ยเท่าไหร่ คำว่าเฉลี่ยอีกแล้วเห็นคำว่าเฉลี่ยไหม ปกติ F เท่ากับ เค เอ็กซ์ พอเฉลี่ยปุ๊บ F bar เท่ากับ เค เอ็กซ์ ส่วนสอง แปดพันสี่ร้อย คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วหารสองก็จะตอบ สองร้อยสิบ ครับ เพราะมันมีคำว่าเฉลี่ยอยู่ อ่ามาดูข้อสามสิบแปดนะครับ เขาบอกว่าวัตถุตกจากโต๊ะสูงแปดสิบเซน คือ ศูนย์จุดแปด เมตร ลงไปบนสปริงที่ตั้งอยู่แนวดิ่งค่านิดคือตัว K ความยาวของสปริงอ่ะยี่สิบสี่ แต่ถูกวัตถุกดลงเหลือความยาวต่ำสุดสิบแสดงว่า x คือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เข้าใจไหมยาวยี่สิบสี่กดแล้วเหลือสิบแสดงว่ายุบไปเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุด หนึ่งสี่ ก็ตอนแรกมีความสูงก็คือ m g h ตอนหลังมีสปริงก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง k x กำลังสองนะครับ เราก็จะได้ว่า M เท่ากับ เค เอ็กซ์ กำลังสองส่วน สอง จี เอช K เป็น สองพันหนึ่งร้อย X เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ยกกำลังสอง หารด้วย สอง คูณกับ สิบ คูณกับ ศูนย์จุดแปด สองจุดเก้าสี่ กิโลกรัม พวกเราดูนะครับ ตรงนี้ต้องเติมเป็น ศูนย์จุดเจ็ด เพราะอะไรดูนะ โต๊ะเขาสูงเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดแปด สปริงตั้งอยู่เนี่ยเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ แต่สปริงยุบเท่าไหร่ เหลือ สิบ แสดงว่าระยะความสูงจนถึงจุดหดสั้นสุดตรงนี้ก็คือ เจ็ดสิบ ตรงนี้ถึงจะกลายไปเป็นความสูง ข้อนี้หลอกตัวนี้แหละนะครับ ระวังผิด ตรง เจ็ดสิบ เนี่ยดูดีๆ เพราะว่า มันต้องลบความสูงของโต๊ะออกไปด้วย ข้อนี้การดอกจันไว้ โรงเรียนอ่ะออกไม่ได้ยากนะ แต่ชอบหลอกบางจุดแล้วก็ผิดไปเลย นะครับ ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่ามวล สี่จุดสี่ กิโลกรัม ตัวแปร M อยู่ห่างจากปลายสปริง ยี่สิบห้า เซนติเมตร เคลื่อนที่ในแนวราบด้วยความเร็ว หนึ่ง เมตรต่อวินาที ข้อนี้ถ้าใครวาดรูปสปริงแล้วแนวตั้งเราผิดครับ เพราะมันอยู่แนวราบ อันนี้ผนัง วัตถุอยู่ห่างจากผนัง ยี่สิบห้า เซน เอ้ยอยู่ห่างจากสปริง ยี่สิบห้า เซน ค่า K ถ้าแรงเสียดทานระหว่างพื้นกับมวลเป็น สี่ นิวตัน สี่ นิวตันคือ F เล็ก รู้ได้ไง ก็มันบอกว่าแรงไง สปริงจะหดสั้นที่สุดเท่าไหร่ ตอนแรกเขามีความเร็ว เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง ตัว V อยู่นี่ ลบออกด้วยแรงเสียดทานก็คือ ดับเบิลยู เอฟ เล็ก เท่ากับการที่สปริงหดสั้นที่สุดก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสอง เห็นไหมว่าหลักการมีอยู่แค่นี้ เพียงแต่จะเอาสูตรอะไรตั้งอะไรลบแล้วได้เป็นอะไร หลักการคิดมีอยู่แค่นี้ กลับไปดูให้ดี และตอนแทนตัวแปรดูให้ด้วยว่าตัว h อะตัว x เงี้ยสำคัญมันชอบหลอกนะครับ ก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ สี่จุดสี่ คูณกับหนึ่งยกกำลังสองลบด้วย F เล็ก ที่คูณกับ ดูนะ F เล็กเนี่ย มันจะวิ่งจากเนี่ยยาวมาถึงจุดที่สปริงหดสั้นที่สุด แสดงว่า S คือระยะ ศูนย์จุดสองห้า แล้วบวกกับระยะสั้นสุด นึกออกไหม สมมุติตรงนี้สั้นไป x ให้ระวังนะ ตรงนี้เป็นจุดที่เราจะผิดก็คือ ศูนย์จุดสองห้า แล้วบวกกับ x เนี่ยให้ไปดูดีๆ ระวังผิดนะครับ แล้วก็จับเท่ากับเหมือนเดิม เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับแปดร้อยแล้วคูณกับ x กำลังสอง อันนี้ตัดอันนี้ได้ สองจุดสอง ลบกับ F ที่คูณอยู่กับ ศูนย์จุดสองห้า แล้วบวกกับ x จับเท่ากับตัดตัด สี่ร้อย สี่ร้อย x กำลังสอง แต่ f โจทย์บอกมาแล้วว่าเป็นเท่าไหร่ สี่ ลืมแทนค่า เดี๋ยวพี่แทนค่าก่อน พี่แทนลงไปตั้งแต่ตรงนี้เลยดีกว่า สี่ ขอโทษนะครับ ลืมดู
ซื้อปากกามาใช้
สี่คูณ ศูนย์จุดสองห้า ได้อะไร
เคยไม่ถึง
ได้ลบหนึ่ง ลบสี่คูณกับ x ได้ลบสี่เออ สี่ร้อยนี่หน่วยเป็นอะไรวะ แต่ x x ตรงเนี้ยให้หน่วยเป็นอะไร x ต้องมีหน่วยเป็นอะไร เป็นเมตร
เขาไม่เป็นเซนเลย
อันนี้หน่วยอะไร
อ๋อหมายถึงทั้งหมดนะครับ
เมตร อันนี้ก็ต้องเป็นเมตร โอ้โห ตัวเลขแบบ
ติดเนี่ย
ลบสี่ x โอ้โห
โอ้สมการกำลังแปด เลขสุดยอด เรียกกับ สี่ร้อยห้าสิบหก ไม่ไหว ร้อย
เอองี้ ถ้าเราแทนอย่างเงี้ย สี่ร้อย มันจะคิดไม่ออก ให้เราแทนว่า x เนี่ยมีหน่วยเซนแล้วหารร้อยเอา x ตรงนี้มีหน่วยเซนแล้วหารร้อย ตรงเนี้ย สี่ x ส่วนร้อยก็คือ ไม่งั้นมันตัวเลขมันจะคิดไม่ได้ มันจะกลายเป็นอะไรครับ ลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ใช่ไหม ศูนย์จุดศูนย์สี่ x ส่วนตรงนี้ก็จะกลายเป็นหารด้วย สิบ กำลังอะไร สี่ พอตัดกับ สี่ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไร ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
สีหัก ไม่ใช่
พี่เอาอะไรคูณตลอดดี เอา ศูนย์จุดศูนย์สี่ หารตลอด ข้อนี้ยากที่ตัวเลข
มันเยอะ
ก็จะได้เป็นอะไรครับ x กำลังสอง อันนี้เป็นลบ x อันนี้ได้อะไร สามสิบ x กำลังสองบวก x ลบสามสิบเท่ากับศูนย์ x บวกหกกับ x ลบห้าเท่ากับศูนย์ x เท่ากับห้า ตอบห้าเซน
เนี่ย
ข้อสี่สิบนะครับ จากการทดลองหาความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของแรงกับระยะทาง F กับ x ส่วนยืดหดเนี่ย ดูหน่วยดีๆนะ ให้ระวัง อันนี้ไม่ใช่ผิดนะ นี่คือตัวแปร x ถ้ายืดสปริงออกจากจุดสมดุล สิบสอง เมตร เอ้ย สิบสอง เซนติเมตร พลังงานศักย์ยืดหยุ่นจะเป็นเท่าไหร่ รู้ไหมว่าการที่เขาให้กราฟ f x มาเขาให้หาตัวแปรอะไร k เพราะจากสูตร f เอ้ย เท่ากับ kx
อ่า สี่
แต่ถ้าจะใช้ใช้จุดไหนใช้จุดนี้ เพราะว่าเป็นจุดเดียวที่อยู่บนจุดที่อ่านแล้วเป๊ะ <coughs> F เป็นหกสิบ K กำลังจะหา x เป็น ศูนย์จุดศูนย์หก
ไม่มัน
เฮ้ย ห้าสิบ
ห้าสิบไหมเหรอ
เออ ขอโทษอ่านผิด ห้าสิบ ก็จะกลายเป็น ห้าสิบ ที่หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หก จากนั้นเขาหาพลังงานศักย์สปริง อี พี เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เค x กำลังสอง เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณ ห้าสิบ หาร ศูนย์จุดศูนย์หก แล้วคูณกับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง แล้วยกกำลังสอง ทำไง มันจะกลายเป็น ยี่สิบห้า คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หก เอาไอ้นี่ตัดไอ้นี่ได้ สอง สองคูณห้าสิบ เอ้ย สองคูณยี่สิบห้าได้ ห้าสิบ ห้าสิบ คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ได้ หก จูล
อ๋อ
อ่ะ มาดูกราฟนะครับ เขาบอกว่าปล่อยวัตถุก้อนหนึ่งที่ระดับความสูง h กราฟรูปใดที่แสดงค่าพลังงาน อี เค กับ อี พี พี่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าการพลังการแสดงพลังงานระหว่าง อี เค กับ อี พี เนี่ยคือ เอ็ม จี เอช จับเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง แสดงว่ากราฟเนี่ย ถ้าสมมุติว่า อี พี มันกำลังขึ้นหรือลง อี พี กำลังลด เอ้ย เอ็ม จี เอช อะกำลังลด เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองกำลัง เพิ่มหรือ มันปล่อยวัตถุอะลงมา โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
อ๋ออ๋อไม่ใช่กดผิด เวลาที่ปล่อยวัตถุลงมา ตอนแรกความสูงมาก เช่น เอช สิบ U เท่ากับศูนย์ ตอนหลังอะ H เท่ากับศูนย์ V อาจจะเป็นยี่สิบ แล้วจะเห็นว่าตัวหนึ่งอะค่าจะเพิ่มขึ้น อีกตัวหนึ่งค่าจะลดลง เอ็ม จี เอช คือ อี พี ส่วนหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองคือ อี เค ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆ ทุกกราฟเนี่ย อี พี จะ ลดแล้ว อี เค จะเพิ่มจริงไหม แต่มันมีอยู่สองแบบเส้นตรงกับเส้นโค้ง
มีโค้งในโค้งมา
เอาแค่ตรงกับโค้งก่อน ต้องใช้เส้นแบบไหน
โค้งครับ
เห็นกำลังสองไหม กำลังสอง แสดงว่าพอกำลังสองปุ๊บต้องเป็นเส้นโค้งตัดข้อนี้กับข้อนี้ทิ้ง แล้วพี่ถามหน่อยว่าถ้าวัตถุตกลงจากที่สูงเนี่ย มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆไหม ถ้าไม่นับว่ามันโดนพื้นน่ะ ความ ความเร็ววัตถุจะเพิ่มไปเรื่อยๆไหม เพิ่มเรื่อยๆดิ ก็มันตกลงมา เรื่อยๆถ้าไม่โดนพื้นมันก็จะยิ่ง อ่ะเหมือนสมมุติว่าพี่เอาก้อนหินไปโยนอยู่บนท้องฟ้า ทำไมมันถึงลุกไหม้เป็นไฟ เพราะมันเร็ว
ฮะ
เร็วจนร้อนมาก ร้อนมากจนลุกเป็นไฟไง เหมือนแบบอุกาบาตอะ
โยนหินบนท้องฟ้าอะครับ
แบบ แบบที่สูงมากๆอะ แบบสักสามสิบกิโลเมตรอะ ลุกเป็นไฟเลยนะ เออ เพราะว่าความเร็วจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยมากจนตัวมันโดนแรงเสียดทานจากอากาศแล้วก็ลุกเป็นไฟ เพราะมันเร็วเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยดูนะครับ อันเนี้ยเป็นการ อันนี้เขาเรียกว่าการเพิ่ม
แอนิเมชัน
แบบเพิ่ม
พุ่งไปดิ
อันนี้เป็นการลด
แต่ไม่เอาอยู่
แบบลด ตัวเนี้ย
เกม
ดูคำพูดดีๆก่อนนะ อันนี้ก็เป็นเพิ่ม แบบเพิ่ม แต่อันเนี้ยเป็นการลด แบบกำลังจะเพิ่ม เพราะอะไร พอถึงจุดจุดหนึ่งมันก็จะขึ้นมา
อ๋อ
เห็นไหม แต่ถ้าสมมุติว่ามันกราฟตัวเนี้ย มันก็จะลงดิ่งไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะขึ้นสูงไปเรื่อย เพิ่มแล้วเพิ่มอีก ลดแล้วลดอีก อันเนี้ยเพิ่มแล้วเพิ่มอีก แต่อันเนี้ยลดเสร็จแล้วกำลังจะเพิ่ม แต่ดูแล้วสองตัวเนี้ย อันนึงเพิ่มก็เพิ่มไป อันนึงลดก็ลดไปเลยตอบข้อหนึ่ง
เย็ดโค
เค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 
ส่วนข้อสุดท้ายวัตถุถลายลงพื้นเอียงโดยมีความเร็วต้นเป็นศูนย์และพื้นเอียงไม่มีแรงเสียดทาน กราฟของพลังงานจลน์และพลังงานศักย์กับเวลาวัตถุจะเป็นอย่างไร
ข้อสามครับผม
ฮะ เด็กๆครับการที่วัตถุตกลงมาแบบอิสระเนี่ยหรือการที่วัตถุถูกตกลงมาจากพื้นเอียงเนี่ย ความสูง ก็กำลังจะลด ความเร็ว ก็กำลังจะเพิ่มเป็นกำลังสองแสดงว่าเส้นตรงผิดเส้นตรงผิดเส้นตรงผิดตอบข้อหนึ่ง
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยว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  เร็วไปเร็วไป
ก็มันเป็นกำลังสอง
เป็นอะไร
กราฟที่เกี่ยวอ่ะเรียนวงกลมวงรีพาราไฮเปอร์ยัง
เรียนแล้ว
กราฟเส้นตรงคือ y เท่ากับ mx บวก c แต่ถ้าเป็นกราฟเส้นโค้งหรือวงกลมจะต้อง x กำลังสองหรือ y กำลังสอง ถ้า x กำลังสองตัวเดียวก็จะโค้งแบบ x ถ้า y กำลังสองตัวเดียวก็จะโค้งแบบ y ถ้า x กำลังสองบวก y กำลังสองจะกลายเป็นวงกลม x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองจำได้ไหม เออ โอเควันนี้เลิกครับ